สมาธิก่อนนอน ความผ่อนคลายอย่างสมบูรณ์ ขอให้คุณเริ่มนอนลงบนที่นอน หรือพื้นอย่างสบายๆ หลับตาลงเบาๆ วางแขนทั้งสองข้างไว้ข้างลำตัว ขยับปลายเท้าออกจากกันเล็กน้อย เพื่อให้ร่างกายรู้สึกคลายตัวมากขึ้น ค่อยๆ หายใจเข้าลึกๆ และผ่อนลมหายใจออกยาวๆ รู้สึกถึงการสัมผัสของร่างกายกับพื้นรองรับ ปล่อยให้น้ำหนักทั้งหมดของคุณฝากไว้ตรงนี้ หันมาใส่ใจที่ร่างกาย ตั้งแต่ปลายเท้า ขา สะโพก แผ่นหลัง แขน และมือ ปล่อยความตึงเครียดที่สะสมไว้ทั้งวัน ให้ค่อยๆ สลายออกไป ทุกครั้งที่หายใจออก ให้รู้สึกว่าร่างกายผ่อนคลายมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีสิ่งใดต้องเก็บไว้ ไม่มีสิ่งใดต้องแบกรับ ขณะที่คุณหายใจเข้า รับรู้ว่าท้องค่อยๆพองขึ้น ขณะที่คุณหายใจออก รู้สึกว่าท้องค่อยๆยุบลง ทำซ้ำเช่นนี้อย่างเป็นธรรมชาติ ทุกลมหายใจเข้า คือการรับพลังสดใหม่ ทุกลมหายใจออก คือการปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็นให้ออกไป ค่อยๆส่งลมหายใจเข้าไปยังหัวใจของคุณ จินตนาการถึงแสงอันอบอุ่นที่กำลังแผ่ขยายออกมา แสงนี้เต็มไปด้วยความรัก ความสงบ และความปลอดภัย ให้แสงแห่งความรักนี้ไหลผ่านไปทั่วทั้งร่างกาย ทุกเซลล์กำลังยิ้ม ทุกอณูในร่างกายกำลังคลายความตึงเครียด ร่างกายและจิตใจทั้งสิ้นกำลังพักผ่อนในความสบายอันสมบูรณ์ เมื่อคุณพร้อมให้รู้สึกถึงลมหายใจเข้า ลมหายใจออกที่แผ่วเบา รับรู้ถึงความสงบที่ยังคงอยู่ในใจ คงความรู้สึกนี้ไว้ แม้เมื่อคุณกำลังเข้าสู่ห้วงแห่งการนอนหลับ อนุญาตให้ตัวเองพักผ่อนอย่างเต็มที่ ปล่อยให้คืนวันนี้เป็นการเยียวยาร่างกายและจิตใจ แล้วตื่นขึ้นมาพร้อมพลังใหม่ในวันพรุ่งนี้ ขอให้คืนนี้ของคุณเป็นคืนแห่งการพักผ่อนอย่างสมบูรณ์